วันนี้เป็นวันที่โรงเรียนโชคดีมาก เพราะว่าโรงเรียนมีการจัดกิจกรรม Makerspace Day ค่ะ ว่ามีกิจกรรมดีๆ มาให้กับลูกๆ แล้วก็โรงเรียนในเขตวัดบางพลัดนะคะ สนใจเข้าร่วม เพราะว่าเห็นว่าเป็นโครงการที่ดี สามารถฝึกประสบการณ์ให้เด็กๆ ให้เด็กๆ นั้นได้อยากรู้ อยากเห็นได้เรียนรู้ และมีทักษะในศตวรรษที่ 21 ค่ะ
วันนี้นะคะได้มาสังเกตการณ์นะคะในกระบวนการทำ STEAM ให้กับเด็กๆนะคะ สิ่งที่เราพบเนี่ยน่าประทับใจมากนะคะ ทางทีมงานเนี่ยได้เตรียมอุปกรณ์ทุกฐานไว้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆที่เข้ามารู้สึกตื่นเต้น นะคะ แล้วก็ อยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
วันนี้นะคะที่ได้มาร่วมกับกิจกรรม ของเด็กๆนะคะ มีความรู้สึก ดีมากนะคะ เป็นกิจกรรมที่หลากหลาย นักเรียนสามารถที่จะ ได้สร้างกระบวนความคิดของนักเรียน แล้วก็ กระบวนการแก้ไขในเวลาทำกิจกรรมต่างๆนะคะ และสามารถที่จะนำไปปรับปรุงแล้วก็ใช้ ในวิชาของการเรียนของโรงเรียนต่อไปได้ค่ะ
หลังจากได้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยค่ะ กิจกรรมที่น่าสนใจ ตื่นเต้น แล้วก็ท้าทาย นะคะ เป็นการเรียนรู้ที่นำกระบวนการนะคะผ่าน Makerspace 5 ขั้นตอนนำมาใช้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆได้ เป็นนักคิดค่ะ เป็นนักคิด เป็นนักวางแผนค่ะ แล้วก็สามารถที่จะทำงานเป็นทีมได้ค่ะ
แนวคิดที่จะนำเอากิจกรรม Maker Space Day ไปใช้เนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นกิจกรรมที่ดี แล้วก็เห็นว่าสามารถที่จะสอนให้เด็กๆเกิดทักษะการเรียนรู้ต่างๆ ก็เลยคิดว่าน่าจะนำไปบูรณาการกับทุกกลุ่มสาระวิชาเลยนะคะ ว่าให้จัดทุกกลุ่มสาระวิชาโดยเฉพาะกลุ่มคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งที่นี่ส่งเสริมการสอนทั้ง 3 ประเภทนะคะ อย่างเรียกว่าอย่างครบวงจรเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือส่งเสริมในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ เพื่อให้เด็กๆนั้นได้เรียนรู้ที่จะเป็นนักคิดวิศวกรน้อย หรือว่านวัตกรรมนะคะ เป็นนวัตกรนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของกรุงเทพมหานครของเราด้วยค่ะ
สิ่งที่คุณครูเห็นเมื่อเข้ามาในแต่ละฐานนะคะ สิ่งแรกนั่นคือคำถามที่จะถามเด็กว่า เช่นฐานผ้า มีผ้าอยู่หนึ่งผืน ขนาดเท่านี้นักเรียนคิดว่าทำอะไรได้บ้าง นะคะมันเป็นการกระตุ้นความคิดตลอดเวลานะคะเขาจะเกิดปัญหาในการทำงาน เราแอบสังเกตโค้ชเขาจะไม่ตอบ แต่เขาจะถามว่า เอ๊ะ แล้วมันมีวิธีการอื่นไหม เขาจะชวนเด็กคิดตลอดเวลาเลยค่ะว่ามีวิธีการอื่นอีกไหม เรามาช่วยกันในกลุ่ม แล้วเลือกวิธีที่ดีที่สุด ซึ่งเราเห็นกระบวนการหลาย ๆ ฐานที่เราเดินเนี่ย เราพบว่าเป็นการส่งเสริมกระบวนการคิดของนักเรียนได้ดีมาก ๆ และกระตุ้นให้คิดตลอดเวลา และมองปัญหาว่ามันมีทางออก ไม่ว่าเล็กหรือน้อย มันมีทางออก แต่จะออกได้มากน้อย อยู่ที่เราเนี่ยจะช่วยกันตัดสินใจ แล้วก็เลือกสิ่งที่มีประสิทธิภาพที่สุดในกลุ่มที่เราจะเลือกกัน แต่ถ้าเด็กได้ฝึกอย่างเงี้ย บ่อยๆเนี่ยกบมองว่า นักเรียนจะได้วิธีการคิดและเมื่อไรที่เกิดปัญหา เขาจะมองว่ามันมีทางออกเสมอ ต้องกราบขอบพระคุณทีมงานนะคะ แล้วก็ทางมูลนิธิที่ เห็นความสำคัญของเรื่องของกระบวนการคิด และกำลังจะมาส่งเสริมให้เด็ก เยาวชนของชาติเนี่ยได้คิดเป็นแก้ปัญหาเป็น โดยมีข้อคำถามต่างๆ ที่นักเรียนเนี่ยจะเป็นตัวนำกระบวนการทั้ง5ขั้นเนี่ยจะช่วยนักเรียนได้อย่างมาก
เราสามารถที่จะนำไปใช้ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ เพราะว่าในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเนี่ยก็จะมีกระบวนการที่สอนให้เด็กเนี่ยรู้จักคิดแล้วก็แก้ปัญหาได้หลากหลายค่ะ แล้วก็คิดว่า เป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็สามารถนำไปพัฒนาต่อไปได้ค่ะ
คุณครูจะได้นำกระบวนการและความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะไปประยุกต์ใช้ บูรณาการในวิชาที่ตนเองสอนนะคะให้ตรงกับหน่วยการเรียนรู้ แล้วก็ให้ตรงกับตัวชี้วัดค่ะ
ดีใจ นะคะดีใจมากๆเลยที่ ในฐานะเราเป็นครูคนหนึ่งเนาะที่เด็กหลายๆคนที่อยู่ในมือของเราเนี่ย เราจะได้มีวิธีการ ที่จะไปช่วยเขาฝึกฝนในเรื่องของกระบวนการคิดเป็นขั้นเป็นตอน การนำความรู้เดิม และการพบความรู้ใหม่ นะคะ กระบวนการนี้ครูกบว่าใช้ได้อย่างดีมากๆ และดีใจกับเด็กๆของชาติมากๆ ยังไงกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ไม่ทิ้งเด็กๆของเราขอบคุณค่ะ
พอเห็นความสุขบนสีหน้าของเด็กๆค่ะรอยยิ้มค่ะความสนุกสนานเสียงหัวเราะนะคะแล้วก็ความภาคภูมิใจในชิ้นงานของเขานะคะผอ.ว่าเป็นสิ่งที่เราอยากให้เกิดกับเด็กๆทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นความสุขนะคะแล้วเมื่อเด็กเรียนรู้เด็กก็จะเป็นคนเก่งนะคะมีความสุขนะคะในส่วนต่างๆเรียกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าประทับใจแล้วก็อยากจะให้เด็กๆเนี่ยมีความสุขทุกคนไม่ใช่เฉพาะเด็กป.4 ที่เข้าร่วมวันนี้นะคะอยากให้เด็กทั้งโรงเรียนมีความสุขเช่นนี้ด้วยค่ะ